สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนาพร ว่องการไถนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง สี่ เลขที่ สิบห้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการสื่อสารและการนำเสนอนะคะ หน่วยที่ หนึ่ง การเขียนความเรียงสร้างสรรค์ค่ะ ความเรียงนะคะ หมายถึงงานเขียนที่เน้นการแสดงความคิดเห็น เป็นงานเขียนที่สื่อถึงความคิดเห็นของผู้เขียนเป็นสำคัญค่ะ ความเรียงจึงได้ให้แง่คิดด้านปรัชญาเกี่ยวกับโลกและชีวิตค่ะ อาจมีการใช้ภาษาทางวรรณศิลป์เข้ามาช่วย เพื่อให้ผู้อ่านได้มีอรรถรสในการอ่านและมีความสนุกสนานมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การเอาเหตุการณ์ อุทาหรณ์ หรือการใช้เทศนาโวหาร เพื่อให้ผู้อ่านได้เห็นภาพจริง ตามที่ผู้เขียนได้นำเสนอไว้ค่ะ เป็นต้น ส่วนประกอบของความเรียงนะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วนองค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง ส่วนประกอบตอนต้น หรือส่วนนำค่ะ สอง ส่วนประกอบเนื้อเรื่อง สาม ส่วนประกอบตอนท้ายค่ะ หลักการเขียนความเรียงนะคะ หนึ่ง ทำความเข้าใจขอบเขตของการเขียนค่ะ สอง กำหนดเรื่องและขอบเขตของเรื่องค่ะ การบันทึกข้อมูลนะคะ หมายถึงการนำข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ในสื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น แถบบันทึก จานบันทึก โดยผ่านแผงอักขระ หรืออาจจะหมายถึงการส่งข้อมูลเข้าไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งค่ะ การบันทึกข้อมูลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ก็คือ หนึ่ง การบันทึกข้อมูลจากการอ่านค่ะ สอง การบันทึกข้อมูลจากการสังเกตค่ะ สาม การบันทึกข้อมูลจากการสัมภาษณ์ค่ะ ส่วนประกอบของรายงานเชิงวิชาการนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ส่วนองค์ประกอบค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ปกนอกนะคะ สอง ใบรองปก สาม หน้าปกในค่ะ สี่ บทคัดย่อ ห้า คำนำค่ะ หก สารบัญ เจ็ด จะเป็นเนื้อหานะคะ เนื้อหาจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนย่อยค่ะ ก็จะมีบทนำ เนื้อเรื่อง แล้วก็สรุปค่ะ แปด นะคะ จะเป็นบรรณานุกรม เก้า จะเป็นรายงานการนำเสนอผลงานค่ะ สิบ จะเป็นใบรองปกหลังค่ะ สิบเอ็ด เป็นปกหลังค่ะ ขอจบรายงานการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ